ช่วงนี้เนี่ยคอนเทนต์เรื่องบ้านเรื่องที่ดินมาเยอะหน่อย วันนี้เนี่ยเรามาดูเรื่องการขอจำนองที่ดินกับธนาคารกัน ช่วงต้นปีแบบนี้เนี่ยเผื่อใครอยากจะกู้เงินเนี่ยจะได้เป็นหนี้สมใจ ส่วนใหญ่แล้วการจำนองที่ดินเนี่ยคนจะเอาที่ดินเนี่ยไปใช้เป็นหลักประกันในการกู้เงินและก็ชำระหนี้กับธนาคารเนาะ โดยการจำนองเนี่ยแปลว่าเจ้าของที่ดินเนี่ยยังคงมีสิทธิ์ในที่ดินผืนนั้นอยู่ แต่ถ้าหากว่าเจ้าของที่ดินหรือผู้ที่ขอจำนองที่ดินเนี่ยมีการผิดนัดผิดสัญญากับทางธนาคาร อย่างเช่นการจ่ายค่างวดไม่ตรงตามงวดที่กำหนดหรือว่าจ่ายล่าช้าไปเกินกว่ากำหนดเนี่ยธนาคารก็มีสิทธิ์ที่จะยึดที่ดินผืนนั้นเนี่ยเพื่อนำไปขายทอดตลาดได้ ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าวัฏจักรหรือว่าเรียกว่าวงเวียนชีวิตของการจำนองที่ดินก็ได้ ซึ่งมันก็จะมีรายละเอียดและก็มีขั้นตอนเนี่ยค่อนข้างหลากหลายอย่างเลย ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาบอกถึงรายละเอียดและก็ขั้นตอนเหล่านั้นกัน อันดับแรกเลยก่อนที่เราจะไปดูถึงรายละเอียดและก็ขั้นตอนต่างๆเนี่ยเราจะต้องรู้คุณสมบัติของผู้ที่อยากจะขอยื่นจำนองที่ดินกับธนาคารก่อน ซึ่งรายละเอียดในการขอจำนองที่ดินเนี่ยแต่ละธนาคารจะแตกต่างกัน แต่ว่าสิ่งที่เหมือนกันทุกๆธนาคารเลยก็คือคุณสมบัติของผู้ยื่นขอจำนองที่ดิน ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน 4 ข้อได้แก่ 1. เป็นบุคคลสัญชาติไทย 2. มีอายุ 20 ปีบริบูรณ์ 3. รายได้ต่อเดือนตั้งแต่ 15,000 บาทขึ้นไป อายุการทำงานไม่น้อยกว่า 6 เดือน 4. กรณีประกอบธุรกิจส่วนตัวต้องประกอบธุรกิจนั้นมาแล้วไม่ต่ำกว่า 1 ปี และมีรายได้อย่างมั่นคง สามารถตรวจสอบได้ ต่อไปไปดูเรื่องค่าใช้จ่ายในการจำนองที่ดินกันบ้าง ตรงนี้เนี่ยหลายคนน่าจะกังวลว่าค่าใช้จ่ายมีอะไรบ้าง ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเราเอามาจากเว็บไซต์ของกรมที่ดิน มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 หัวข้อด้วยกัน ได้แก่ 1. ค่าธรรมเนียมจดทะเบียน 1% ของวงเงินที่ใช้ในการจำนอง แต่จะต้องไม่เกิน 200,000 บาท 2. ค่าธรรมเนียมจดคำขอที่ดิน แปลงละ 5 บาท 3. ค่าภาษีอากรสแตมป์โดยคิดจากวงเงินจำนองที่ดินทุกๆ 2,000 บาท จะเสียค่าอากรสแตมป์ 1 บาท โดยสามารถทบไปได้ไม่เกิน 10,000 บาท 4. ค่าธรรมเนียมโฉนดละ 75 บาท กรณีที่มีการไถ่ถอนที่ดิน ต่อไปขั้นตอนการจำนองที่ดิน เมื่อเราทราบในเรื่องของคุณสมบัติผู้ขอจำนองแล้ว ทราบเรื่องค่าใช้จ่ายแล้ว ต่อไปเราไปดูเรื่องของขั้นตอนในการขอจำนองที่ดินกัน ซึ่งขั้นตอนเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 ขั้นตอนด้วยกัน เริ่มที่ขั้นตอนแรกเนี่ยเป็นเรื่องของการเตรียมเอกสาร และก็การขอแบบฟอร์มขอยื่นกู้กับทางธนาคาร ซึ่งจะแบ่งเอกสารออกเป็นด้วยกัน 6 หมวดหมู่ ได้แก่ 1. เอกสารแบบฟอร์มการขอสินเชื่อ แบบฟอร์มการขอสินเชื่อเนี่ยเราสามารถเข้าไปที่ธนาคารและก็ขอแบบฟอร์มมากรอก หรือว่าจะเข้าไปที่เว็บไซต์และก็โหลดไฟล์ PDF ปริ้นออกมากรอกเองที่บ้านและค่อยไปยื่นที่ธนาคารก็ได้เช่นกัน 2. เอกสารสำเนาบัตรประชาชน 3. เอกสารสำเนาทะเบียนบ้าน 2 อย่างนี้ตรงตัวเลยก็คือถ่ายเอกสารตัวบัตรประชาชนและก็ทะเบียนบ้านและก็อย่าลืมเซ็นสำเนาถูกต้องให้เรียบร้อยด้วย 4. สลิปเงินเดือน สำเนาบัญชีธนาคารย้อนหลัง 6 เดือน ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นพนักงานประจำเนี่ยก็ไม่มีปัญหาให้ทางฝ่ายบุคคล หรือว่าเราเนี่ยปริ้นออกมาเองได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยก็จะต้องเพิ่มเติมในเรื่องของสำเนาทะเบียนการค้าหรือหนังสือรับรองการจดนิติบุคคล ต้องใช้บัญชีเงินฝาก statement เงินเข้าออกย้อนหลัง 6 เดือน รวมถึงถ้าเกิดว่าเรามีหลักฐานแสดงรายได้หรือทรัพย์สินอื่นๆเนี่ยก็ให้แนบเพิ่มเติมไปด้วยกันทั้งหมดเลย 5. สำเนาโฉนดที่ดินมส3มส3กหรือหนังสือแสดงกรรมสิทธิ์พร้อมสารบัญจดทะเบียนทุกหน้า คือโฉนดที่ดินหรือว่านส3เนี่ยที่เขาจะเรียกติดปากกันว่าครุฑเขียวเนี่ยมันเป็นหนังสือที่ถูกรับรองจากพนักงานกรมที่ดินว่าที่ดินของเราเนี่ยมีการนำไปสร้างประโยชน์ต่อในอนาคต หรือว่าเราจะสามารถใช้หนังสือนส3กที่เป็นหนังสือแสดงกรรมสิทธิ์ในที่ดินแทนก็ได้เหมือนกัน ข้อ 6 สำเนาหนังสือสัญญาซื้อขายที่ดินทด13เอกสารชุดนี้เนี่ยเป็นเอกสารที่แสดงถึงการซื้อขายที่ดิน ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเจ้าของสัญญาเดิมจะมีการทำเอาไว้ที่กรมที่ดินเรียบร้อยแล้ว เมื่อเราทราบคุณสมบัติแล้วทราบค่าใช้จ่ายในการขอจำนองที่ดินแล้ว ขั้นตอนต่อไปธนาคารประเมินหลักประกัน ขั้นตอนการประเมินเนี่ยส่วนมากแล้วธนาคารเขาจะประเมินจากราคากลางในตลาดซึ่งมีมาอยู่แล้ว หรือไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะประเมินจากปัจจัยภายในตัวที่ดิน และก็ราคากลางของตลาด เพื่อนำ2อย่างนี้เนี่ยมาหาราคาที่เป็นกลางมากที่สุด ส่วนยอดเงินที่เราจะได้รับเนี่ยนอกจากธนาคารจะประเมินจากราคากลางของตัวที่ดินแล้วเนี่ยเขาก็จะประเมินจากต้นทุนของการก่อสร้าง และก็ค่าเสื่อมสภาพของตัวหลักค้ำประกันด้วยอ๋อแล้วก็มีเรื่องของรายได้ของผู้กู้ด้วยนะว่ารายได้เนี่ยมีความสัมพันธ์กับยอดหนี้หรือเปล่า ต่อมาเมื่อธนาคารมีการประเมินหลักประกันแล้วเนี่ยก็จะเข้าสู่ในขั้นตอนของการแจ้งผลการอนุมัติวงเงินและอัตราดอกเบี้ย ขั้นตอนนี้เนี่ยธนาคารเขาจะพิจารณาจากหลายๆปัจจัยเลย โดยธนาคารเนี่ยเขาก็จะเอาข้อมูลของเราเนี่ยไปพิจารณาว่าธนาคารเนี่ยเขาสามารถให้วงเงินในการกู้กับเราได้เท่าไหร่ ระยะเวลาการผ่อนชำระเนี่ยนานแค่ไหน แล้วก็อัตราดอกเบี้ยเนี่ยมากน้อยแล้วก็เป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยมันจะต้องเหมาะสมกับทั้งตัวผู้กู้อย่างเรา แล้วก็เหมาะสมกับตัวหลักประกันที่เป็นที่ดินด้วยสุดท้ายเมื่อทุกอย่างลงตัวแล้วเนี่ยเราก็ไปทำสัญญากู้เงินและทำสัญญาจดจำนองที่ดินณกรมที่ดินกันได้เลย โดยในขั้นตอนนี้เนี่ยธนาคารเขาจะเป็นคนกำหนดวันและก็นัดเรากับธนาคารเนี่ยเข้าไปที่กรมที่ดินกัน ซึ่งขั้นตอนต่างๆเนี่ยก็จะถูกดำเนินการโดยกรมที่ดินเลย โดยในขั้นตอนนี้เนี่ยก็จะมีธนาคารซึ่งเป็นผู้รับจำนอง ซึ่งจะมาพร้อมกับพยาน1คน มีเราเป็นผู้ขอจำนอง ซึ่งก็ต้องมาพร้อมกับพยาน1คนเช่นกัน มีเจ้าพนักงานกรมที่ดิน ผู้เขียนสัญญา และก็ผู้ตรวจสัญญา ซึ่งตรงนี้เนี่ยในทุกๆขั้นตอนเนี่ยเราซึ่งเป็นผู้ขอจำนองเนี่ยจะต้องดูให้ละเอียดด้วย ถ้าเกิดมีข้อสงสัยอะไรก็ให้ซักถามทางธนาคาร หรือว่าซักถามเจ้าพนักงานกรมที่ดินได้เลย อย่าปล่อยผ่าน เพราะว่าทุกๆขั้นตอนเนี่ยเราจะต้องรับทราบด้วย แน่นอนแหละว่ามันจะต้องใช้เวลานานสักนิดนึงเนื่องจากเป็นการประสานงานกับหลายๆฝ่ายเนาะแต่ว่าขอให้อดทนนิดนึงเพื่อความถูกต้องแล้วก็จะได้ไม่เสียสิทธิทีหลังจ้ะ และทั้งหมดนี้ก็คือรายละเอียดและก็ขั้นตอนของการจำนองที่ดิน ซึ่งการจำนองที่ดินเนี่ยถือเป็นการเอาที่ดินไปเป็นหลักค้ำประกันในการกู้ที่ธนาคารเนี่ยปล่อยกู้ออกมาได้ค่อนข้างง่ายเลย แต่ว่าก็จะมีข้อควรระวังอย่างเช่น ที่ดินเนี่ยจริงอยู่ที่ว่าในการจำนองเนี่ยเราซึ่งเป็นเจ้าของเนี่ยยังมีสิทธิ์ในที่ดินผืนนั้นอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดเราผิดสัญญาเนี่ยธนาคารก็มีสิทธิ์ที่จะนำไปขายทอดตลาดได้เหมือนกัน ฉะนั้นให้ระวังเรื่องของอัตราดอกเบี้ย หรือว่าระยะเวลาในการชำระหนี้ด้วยว่าเราเนี่ยสามารถที่จะผ่อนชำระในระยะเวลานานและจ่ายดอกเบี้ยอย่างสมเหตุสมผลได้หรือไม่ในอนาคต ซึ่งในทุกๆขั้นตอนเนี่ยเราก็จะต้องดูให้ละเอียดด้วย และก็อย่าปล่อยผ่านอย่างเด็ดขาดเลย ซึ่งเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยเราหยิบยกมาจากบทความเรื่องการขอจำนองที่ดินกับธนาคารในเว็บไซต์ของ CondoNewb ด้วย ใครที่อยากอ่านรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะรู้ว่าแต่ละธนาคารมีวิธีการที่แตกต่างกันอย่างไร ก็สามารถเข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้ในบทความเลย ส่วนใน EP หน้าเนี่ยเราจะมา talk กันเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามด้วย และถ้าเกิดชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับ CondoNewb Channel ด้วยนะ